ทุกครั้งที่เวลาถ่ายคลิปตัวเองนะครับ น่าจะเหี้ยตลอดเลยนะครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้คือคืนวันพฤหัสที่ 23 นะครับ วันนี้ หนังที่ผมรอคอย เพิ่งเข้าโรงนะครับ นั่นก็คือ Spiderman no way home นะครับ ก็ได้จองตั๋วเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ได้รอบ 4 ทุ่มครึ่งนะครับ ที่โรงหนังพระราม 9นะจ๊ะก็เดี๋ยว เป็นการดูหนังครั้งแรกของผมแล้วก็น้องน้ำนะ หลังจากคบกันมาเข้าปีที่2แล้ว เราก็ไม่ได้ไปดูหนังเลยด้วยสถานการณ์โควิดนะครับ แล้วก็ พอจะไปดูไอ้เหี้ยโควิดตัวใหม่มาเย็ดเค ก็ไม่เป็นไร เราตั้งหน้าตั้งตารอดูหนังเรื่อง Spiderman No Way Home นะครับ เดี๋ยว ดูเสร็จแล้วเดี๋ยวมาบอกแล้วกันว่าความรู้สึกเป็นอย่างไรนะจ๊ะ อาจจะมีการหลุด spoil นิดนึงนะ ก็จะพยายามตัดไม่ให้หลุด spoil นะครับ เพราะว่าผมก็เป็นติ่ง marvel คนหนึ่งคือต้องรีบไปดูเพราะไม่งั้น พรุ่งนี้ถ้าถ่าย Facebook IG หรือ TikTok นะ น่าจะโดน spoil นะครับ ก็ เห็นได้ยินมาว่ามีการนำตัวนักแสดงของ สไปเดอร์แมนทั้งสามภาคมารวมกัน ในภาคนี้นะครับ ก็คือสไปเดอร์แมนที่โทบี้แม็กไกวร์เล่นนะครับสไปเดอร์แมนที่แอนดรูว์การ์ฟิลด์เล่น แล้วก็ของน้องทอมฮอลแลนด์นะครับ ก็ไม่รู้นะว่าจริงหรือไม่จริงนะ ก็เดี๋ยวลองไปดูนะครับว่าเขาจะทำมา เป็นยังไงในรูปแบบไหน แล้วก็การนำเสนอ ของผู้กำกับจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็เราก็อยากรู้เหมือนกันว่าเฟส 4ในจักรวาล MCU เนี่ย มันจะไปทางไหนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่แฟนๆ MCU น่าจะ ติดตามก็คือ ตอนสุดท้ายนะครับ หลัง end credit พอหนังจบใช่ไหมมันก็จะมี end credit ขึ้นมา ขอบคุณรายชื่อต่างๆ แล้วก็จะมี เป็น short film สั้นๆ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า เขาจะถ่ายอะไรแล้วก็ ออกมาเป็นยังไงแล้วกันนะครับเพราะซีรีส์ใน Marvel ก็ดูค่อนข้างจะครบแล้ว อันนี้ก็เพิ่งดู Hawkeye จบไปเมื่อวาน ก็วันนี้ไปดู Spiderman กันนะจ๊ะ ว่าเป็นอย่างไร ก็เดี๋ยวก็ถ่ายเป็นบรรยากาศนะครับ แล้วก็ดูหนังเสร็จก็อาจจะ ถ้าดูเสร็จอาจจะ ถ่ายหน้าโรงหนังแล้วกัน แต่ไม่แน่ใจเดี๋ยวดูก่อนแล้วกันก็จะมาเล่าให้ฟังที่บ้านนะครับ ว่าเป็นอย่างไร ก็ไปแต่งตัวก่อน นี่คือบรรยากาศตอน 4 ทุ่มนะครับ ที่ห้างนะครับ ปิดหมดแล้ว คนเยอะมากครับ นี่ดูเรื่องอะไรครับ
สไปเดอร์แมน
เนี่ยดูเนี่ย ไหนเดี๋ยวมันเหมือนกันไหมเนี่ย
นางเอกสวยขึ้นปะวะ
โอเคครับนี่ให้ดูสีหน้าก่อน เป็นไงบ้างครับสนุกไหมครับ
สนุกมาก สนุกมากๆเลย
กูบอกเลยว้าวมาก มีหลายตอนมีหักมุมในหักมุมแล้วก็ spoil เลยไหมไม่เอานะเดี๋ยวโดนด่าพ่อ
ไม่
อ่ะเดี๋ยวไปพูดความเดี๋ยวไปพูดที่บ้านแล้วกันว่าเป็นยังไงบ้างครับเพราะตอนนี้ก็ ห้างปิดละ
ตี
ตีหนึ่งครึ่ง
ตีหนึ่งครึ่ง
ตีหนึ่งเท่าไหร่วะตีหนึ่งกว่าก็เวลาหนังประมาณหนังเข้า สี่ทุ่มครึ่งใช่ไหมโฆษณาประมาณ ครึ่งชั่วโมงอ่ะแล้วก็ออกมาประมาณตีหนึ่งครึ่ง เอออ่ะ
จะฉี่ไหม นึกว่าปวดฉี่
มีเสียน้ำตามีเสียน้ำตา
ฉันเห็นเธอนั่งร้องไห้
กูบอกเลยว่ามีเสียน้ำตานะครับ โอเคเดี๋ยวไปคุยกันที่บ้าน
เอาออกยังไงอะ ลงลิฟต์ปะ
หลังจากที่ไปดู Spiderman มาแล้วนะครับเมื่อคืนก็ ดึก ดูถึงประมาณ หนังเข้าประมาณ สี่ทุ่มครึ่งโฆษณาอีกประมาณครึ่งชั่วโมงก็ประมาณ ห้าทุ่ม เราออกมาประมาณเที่ยงตีหนึ่งครึ่ง จริงๆก็จะถ่ายเลยแต่ว่า พอดีว่า ดึกแล้ว ง่วง <coughs> ก็เลยไม่ได้พูดถึง อารมณ์นะตอนนั้นแต่ก็ยังค้างอยู่ถึงตอนนี้ สำหรับคะแนนให้คะแนนก่อนเลย ก็9เต็ม10แล้วกัน9เต็ม10สำหรับ หนังของ Marvel นะครับ ว้าว ว้าวแทบทุกฉาก อาจจะเป็นเพราะเป็นครั้งแรกที่ดูไงก็เลยแบบตื่นเต้นตลอด สิ่งที่เราคิดไว้เนี่ยมันก็มีตรงบ้าง แล้วก็ มี อึ้งบ้างนะครับ ไม่ spoil แล้วกันหลายๆคนก็ยังไม่ได้ไปดูกันเนาะแล้วก็เพื่ออรรถรสที่ดีก็คือเราก็ ขอไม่ spoil แล้วกัน แต่อาจจะพูดไปแล้วอาจจะหลุดแล้วกันอันนี้ก็ไม่รู้นะตาม feel ช่วงแรกๆโอเคครับ มีการ ปูเรื่อง มีการ ปูเหตุ มาแล้วก็ โอเคแต่ ตินิดนึงคืออาจจะคิดไปเองหรือว่าโรงที่เราไปดูเนี่ยมันเป็นอย่างนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่ก็คือโดยส่วนมากเนี่ย หนังทั้งเรื่องเนี่ย จะเป็นช่วงเวลากลางคืนเกือบทั้งหมดนะ เท่าที่ดูมานะแล้วก็ ภาพมันจะมนๆหน่อย แตกต่างจากภาคก่อนๆ ทั้งหมด นะครับ ของเวอร์ชั่นของ Marvel นะก็คือภาค 1ภาค2เนี่ย Homecoming Far From Home เนี่ยค่อนข้างที่จะดูแบบ สว่างดูโทนสว่างแต่พอมาเป็น No Way Home เนี่ย มันมีความหม่นๆความ dark บางทีแบบบางฉากเราแทบมองไม่ออกมองไม่เห็นเลยอะว่า มันมีอะไรเพราะมันค่อนข้างมืดนิดนึงหรืออาจจะเป็นโรงที่เราดูก็ไม่รู้นะ ก็เดี๋ยวลองไปดูกันว่าคิดเหมือนกันไหมก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดู นะครับแล้วก็ เข้าใจความรู้สึกของทอมฮอลแลนด์อะของตัว Spiderman เองของตัวปีเตอร์นะครับในแบบเขาเรียกว่าอารมณ์ ของวัยเขาอะครับ แล้วก็ จริงๆ เหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นก็ ในหนังนะถ้าเกิดว่าเรามองนะนี่ในความคิดผมนะก็ไม่รู้นะอาจจะเป็นความแบบ ใช้คำว่ารู้เท่าไม่ถึงการแล้วกันเลยเกิดเหตุการณ์พวกนี้ขึ้น จริงๆถ้ามึงไม่ขนาดนั้นก็คงไม่เกิดแต่ว่าก็โอเคแหละมันน่าจะเป็น เขาเรียกว่ามันเป็นอารมณ์จริงๆของเด็ก ในวัยนั้นอ่ะแล้วก็ ใช่เพลงเข้าโเนี่ย นะครับก็ มีหลายๆฉากครับที่อาจจะต้องไปดูซ้ำอีกรอบหนึ่งเพราะว่าดูไม่ทัน แล้วก็มีตัวละคร ลับ มากกว่า2แล้วกัน มากกว่า2นะครับ ตัวที่เราไม่คิดว่าจะมา ก็มีหรือตัวที่เราไม่เคยคิดถึงเลยก็มี ก็งงมาก แล้วก็มีฉากซึ้งๆมีฉากที่ทำให้ผม เกือบร้องไห้ ผมว่าน่าจะอารมณ์เดียวกับ Avengers Endgame นะ อารมณ์ประมาณนั้น นะครับก็ สนุกมากสนุกมากๆเลยเรา แทบไม่ได้นั่งแบบ นั่งติดเบาะอะคือกูต้องนั่งจ้องอะว่าแม่งจะมีอะไรวะ ส่วน ฉากแอคชั่นก็ทำออกมาค่อนข้างดีนะสำหรับผมนะคนอื่นไม่รู้ว่าให้คะแนนยังไง เราก็ มันก็สนุกดีแล้วก็แต่ อันนี้ความคิดส่วนตัวนะไม่รู้ว่าเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะสำหรับคนที่ไปดูแล้ว การ จัดสรรตัวละครที่จะออกแต่ละฉากเนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะแบบ มันไม่เต็มอ่ะแต่เข้าใจนะว่าเพราะว่ามาเยอะมากอารมณ์เหมือน Endgame อ่ะ คือตัวละครค่อนข้างเยอะ นะ บางอย่างก็มีความตะขัดตะขวงใจหน่อย ส่วนของ Doctor Strange ที่เข้ามาก็ ไม่ได้แบบ ว้าวหรือวือหวาอะไรนะแต่ก็ เพราะมันจะมีบางซีนบางฉากที่ เอ้า ไอ้นี่ก็ได้เลยเหรออะไรเงี้ย เอ้าไอ้นี่ก็ได้เหรอใช่บางฉากก็แบบเอ้าได้วะ ก็ มันก็เลย แต่รวมๆมันสนุก รวมๆมันสนุกเดี๋ยวจะเอาลงแบบไม่คัดเลยเพราะว่าเราอยากให้คุณรู้สึกถึงอารมณ์จริงๆที่ไปดูมา สนุกมากก็คุ้ม ค่าตั๋ว200กว่าบาท300คุ้มลองไปดูกันนะครับสำหรับแฟน marvel เชื่อเถอะว่าไปดูกันหมดแหละแฟน marvel แต่สำหรับคนที่ ไม่ได้เป็นติ่ง marvel หรือว่า ไม่รู้จะดูอะไรก็ดู Spiderman ก็ได้ จริงคุ้มอะภาคเนี้ยคุ้ม ถามว่ารู้เรื่องไหมสำหรับคนที่ไม่เคยดูสไปเดอร์แมนเลยแล้วคุณจะไปดูภาคเนี้ย <coughs> รู้เรื่องครับรู้เรื่อง ไม่ได้กล่าวถึง2ภาคแรกขนาดนั้นก็คือประมาณว่าถ้าคุณอยากดูภาคเนี้ยแล้วคุณไม่ต้องย้อนกลับไปดูหรอก มันก็จะคนละเหตุการณ์กันคนละนั่นกัน Spiderman นี่เป็นเหตุการณ์ จาก มันหลังจาก Endgame อยู่แล้ว นะครับเป็นเหตุการณ์ที่ มันเป็นเหตุการณ์ต่อกันเลย จาก Spiderman Far From Home มันต่อกันเลย พอ Mysterio ประกาศว่า Peter Parker คือ Spiderman นั่นแหละมันต่อกันเลย บางฉากก็แบบง่ายจังวะ อ้าวเหรอจบแค่นี้เหรออะไรเงี้ยแต่ก็ สนุกครับสนุกมากๆสนุกมาก นะก็ ลองไปดูกันนะครับผม Spiderman No Way Home ภาคนี้ อิ่ม ครบอรรถรส คือดูไปแม่งไม่อยากดูนาฬิกาเลยว่าแบบเฮ้ย2 ชั่วโมงแล้ววะชั่วโมงครึ่งแล้ววะอะไรเงี้ยคือไม่อยากให้มันจบเลย ถ้าเกิดแบบมันมีแบบเหมือน DC อ่ะ เหมือนอะไรวะ Justice League Snyder Cut อะแบบ4 ชั่วโมงยาวๆอะ ถ้ามันมีได้ก็ถือก็อยากให้มันเป็นอย่างนั้นอะเพราะมันสนุกมาก สนุกมากๆนะครับ ก็ลองไปดูนะครับผม Spiderman No Way Home นะครับ เข้าโรงละวันที่ 23 ธันวาคม 2564 ก็ นั่นแหละ ก็ถ้าชอบคลิปก็ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ก็ไม่ค่อยได้ออกคลิปนาน ก็ไม่รู้ว่าต้องพูดยังไงนะครับ นี่คือเพิ่งตื่นเลยคือ เมื่อคืนกลับมาถึงดูหนังเสร็จปุ๊บกะว่าขับรถกลับมาถึงห้องแล้วก็ เดี๋ยวจะอัดคลิป เล่าแล้วก็นอนพักแป๊บหนึ่งหลับยาว ตื่นมาก็เลยต้องรีบอัดวิดีโอ เพราะว่า เดี๋ยวมันจะลืมความรู้สึกนั้นไปดูดิชุดยังชุดเดิมเลย ขี้ตายังมีอยู่เลย นะครับ ก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับ Spiderman No Way Home นะ โอเคไปละ บ๊ายบาย กดไลค์ กด sub ด้วย ขอบคุณมากนะครับ แทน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 